หลวงตาบุญชื่นออกรับบิณฑบาตที่โรงพยาบาลน้ำปาดหลังจากอาพาธปวดหลังจากการเดินธุดงค์ วันที่ สิบสาม มีนาคม ความคืบหน้าการเดินธุดงค์เท้าเปล่าแสวงบุญของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พระธุดงค์สายป่า แห่งที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่น ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอโนนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งเริ่มออกเดินธุดงค์เท้าเปล่า เพื่อแสวงบุญจากอำเภอหาดใหญ่ โดยมีปลายทางอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดนครพนม ส่งผลให้พุทธศาสนิกชนมารอกราบไหว้ขอพรตลอดเส้นทางของการธุดงค์ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา หลวงตาบุญชื่น เกิดอาการอาพาธปวดหลังจากการเดินธุดงค์แสวงบุญและโปรดญาติโยม ส่งผลให้ในวันที่ แปด มีนาคม แพทย์จากโรงพยาบาลน้ำปาด อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้นำเครื่องมือมาเอ็กซเรย์หลวงตาบุญชื่น ซึ่งพบว่าอาการปวดหลังเกิดจากกระดูกสันหลังยุบตัว ซึ่งเป็นไปตามวัย และเนื่องจากหลวงตาบุญชื่น ได้สมาทานธุดงค์ฉัตรเอาไว้ คือจะไม่นั่งยานพาหนะญาติธรรมในพื้นที่ และคณะผู้ติดตามจึงได้ทำเลียงให้หลวงตาบุญชื่น นั่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อให้คณะแพทย์ทำการรักษา โดยล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ หลวงตาบุญชื่นได้นั่งสมาธิและทำวัดเช้าก่อนออกรับบิณฑบาตที่หน้าโรงพยาบาลน้ำปาด โดยมีญาติโยมมาใส่บาตรให้หลวงตาบุญชื่น พร้อมกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมาก สำหรับหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เริ่มออกเดินจาริกธุดงค์เท้าเปล่า แสวงบุญ โดยมุ่งเน้นให้ทาน ซึ่งเริ่มต้นเดินธุดงค์เท้าเปล่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากวัดมหัตตมังคลาราม หรือวัดหาดใหญ่ ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก่อนเดินธุดงค์ขึ้นมาที่ภาคเหนือ โดยไปสิ้นสุดที่จังหวัดเชียงราย จากนั้นหลวงตาบุญชื่นได้เดินธุดงค์วกกลับไปภาคอีสาน โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นบ้านเกิด รวมระยะทางเดินธุดงค์เท้าเปล่า เพื่อแสวงบุญและโปรดญาติโยม รวมทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ Top News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย